สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับมดหยิบมาเป็นเจ้าตัว HYUNDAI STARIA นะครับผมสำหรับคันนี้เป็นตัว 2.2 ตัวรุ่นพรีเมียมรุ่นท็อปสุดตารางนะครับมาพร้อมกับเป็นตัวหลังคาซันรูฟเรียบร้อยแล้วนะครับมาพร้อมกับเป็นตัวรถสีขาวมุกหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็เป็นตัวไฟหน้านะครับผมจะเป็นไฟ LED คาดทั้งเส้นเลยแบบนี้เลยนะครับผมเป็นตัวรถในโลกอนาคตเลยนะครับรถปี 2022 นะครับผมดีไซน์หรูหราเลยนะครับผมไฟหน้าเขามาพร้อมกับเป็นตัวไฟหน้า LED แบบนี้นะครับผมแล้วก็ตัวกล้องมอง 360 องศานะครับด้านหน้านะครับแล้วก็ตัวไฟด้านล่างเป็นตัวไฟ LED Daytime Running Light นะครับผมแล้วก็ล้อแม็กนะครับลายออกศูนย์แบบนี้เลยนะครับผมขอบ 18 นะครับผมจะเป็นตัวลายเฉพาะของตัวรุ่นท็อปเลยนะครับรัดมาพร้อมกับเป็นตัวยางกู๊ดเยียร์ครับดอกแน่นๆพร้อมใช้งานแบบนี้นะฮะเลขไมล์คันนี้ขับใช้งานไปเพียงนะฮะ 31,000 กิโลเมตรเท่านั้นรถปี 2022 แท้เลยนะครับผมคันนี้นะครับกระจกข้างสีเทาดำแบบนี้นะครับผมแล้วก็ไฟเลี้ยวปลายกระจกมีมาให้เรียบร้อยนะฮะตัวกล้องมองด้านข้างก็มีมาให้เช่นกันนะครับผมใต้กระจกข้างนะครับผมแล้วก็เป็นตัวเซ็นเซอร์ blind spot นะครับเซ็นเซอร์เตือนรถเข้าใกล้นะฮะตัวที่จับประตูมือจับปิดเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับเป็นตัวระบบ smart keyless แบบนี้นะฮะเบาะภายในนะครับผมคันนี้ใช้งานไปน้อยมากๆนะครับผมเบาะภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะครับแล้วก็เบาะฝั่งคนขับสามารถปรับได้ถึง 10 ทิศทาง 10 ระดับกันเลยนะครับ แล้วก็เบาะแถวด้านหน้านะครับผมจะประมาณนี้เลยนะครับตัวซันรูฟด้านหลังนะครับผมสามารถเปิดปิดได้นะครับผมซีลเบาะยังไม่ได้แกะออกเลยไฟ ambient light มีให้ครบให้พร้อมนะไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ตัวช่วยในการกันลื่นไถลนะครับพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังสีดำมาให้นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ต่างๆ Keep Lane Sensor นะครับผมเป็นตัวระบบช่วยในการขับนะครับผม แล้วก็ตัว เตือนก่อนการชนนะครับผมก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับฝั่งของมัลติมีเดียรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับระบบ Paddle Shift นะครับสับเกียร์เล่นเกียร์เพิ่ม speed ได้เลยนะครับเลขไมล์คันนี้ขับใช้งานไปนะครับ 31,600 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับหน้าจอ touch screen ออกศูนย์ออกโรงงานนะครับผมแอร์นะครับผมปรับแยกส่วนอิสระนะครับผมมีเป็นตัวแอร์ราวด้านหลังให้เรียบร้อยนะครับระบบแอร์แบบระบบดิจิตอลนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัว Parking Sensor Mode นะครับผมแล้วก็ตัวกล้องมอง 360 องศา Auto Brake Hold นะครับผมแล้วก็ตัวเกียร์นะครับผมเขาจะเป็นแบบนี้เลย wireless charger ด้านล่างนะครับการชาร์จไร้สายรองรับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม ท่านใดที่สนใจหรือมองหาอยู่นะครับผมเป็นตัว HYUNDAI STARIA นะครับผมสำหรับคันนี้รถปี 2022 นะครับตัวรุ่นท็อปสุดตารางเลยเชื้อเพลิงดีเซลนะครับเครื่องยนต์ 2,200 ซีซีนะครับฝาท้ายไฟฟ้านะฮะใช้งานเพียงแค่ระบบปลายนิ้วสัมผัสแบบนี้เลยนะฮะกล้องมองถอยหลังแบบ built-in ออกศูนย์ออกโรงงานนะฮะซีลด้านหลังนะผมเบาะแถวที่ 3 ยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับใช้งานไปน้อยมากสำหรับตัวเจ้าของเก่านะครับโครงสร้างรถเดิมๆนะครับผมทั้งหมดเลยนะครับรอยเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะ ส่วนราคานะครับผมเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวโมจะรีบบอกเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เบาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเบาะจะมีทั้งหมด3แถว3ด้านนั่นเองนะฮะ ท่านใดที่สนใจหรือมองหาอยู่นะครับผมเป็นคันนี้นะฮะ ติดต่อสอบถามกับมดได้เลยไม่ว่าจะซื้อเงินสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะครับซื้อเงินสดคุยราคาต่อรองราคาหน้างานเคส by เคสได้เลยหรือว่าท่านใดที่จัดไฟแนนซ์นะครับผมสามารถทักมาสอบถามรายละเอียดเอกสารเกี่ยวกับอาชีพของท่านเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับโทรติดต่อเบอร์มาหากับมดโดยตรงได้เลยครับที่เบอร์098ครับ490ครับ2739นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งเบอร์098ครับ490ครับ2739นะครับยังไงไม่จะทิ้งลิงก์ contact ช่องทางติดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นลิงก์ LINE ID LINE หรือว่าจะเป็นตัวแฟนเพจ Facebook หลักนะครับเอาไว้ติดตามกับมดกันก่อนได้นะครับสำหรับวันนี้มดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ